ต้องรีบไปแล้วค่ะ เพราะว่าพี่ชายต้าเนี่ยเขากำลังชงกาแฟอยู่เลย เขามาเปิดร้านกาแฟที่นี่ โหยหอมกลิ่นกาแฟ โอ้ หอมมาก พี่ชายต้าเขาหลงรักในกาแฟมาก แล้วเขาก็เป็นคนที่พิถีพิถันมากค่ะ แล้วเขาเนี่ย เล่าให้ต้าฟังถึงความรักในกาแฟ แล้วเขาก็บอกว่า all of the craft ทุกความคราฟต์ เกิดขึ้นได้ที่ NESCAFÉ GOLD
คราฟท์คาเฟ่ by เนสกาแฟโกลด์ยินดีต้อนรับครับ
เราไปดื่มกาแฟกันดีกว่าค่ะ โหหอมกาแฟ อโรมามากเลยนะคะ ขอกาแฟแก้วหนึ่งค่ะ
ต้องการรับอะไรไม่ทราบครับ
พี่ชาย พี่ชาย ทำไมมาชงกาแฟอยู่ตรงนี้คะ
วันนี้เรามาเปิดคราฟท์คาเฟ่ครับ
ค่ะ
ของเนสกาแฟโก
แล้วเขาต้องให้พี่ก้องมาชงกาแฟเองเลยเหรอคะ
เอ้าเราเป็นเจ้าของร้านใช่ไหม
ดีมากเลย
ริต้ามีโอกานิก้าพี่ก็ต้องมีเนสกาแฟโก
โอ๊ ย นี่เราอยู่ในรายการริต้าลาเวนเดอร์
ริต้าลาเวนเดอร์
พูดอะไรก็ดูหล่ออ่ะ อยากดื่มกาแฟฝีมือพี่ก้องค่ะ
ได้ครับอยากดื่มอะไรรสชาติอะไรมีหลายรสชาติมากครับริต้าสวยหวานแบบนี้ต้องคาปูชิโน่แล้วล่ะ
ค่ะ ลิต้าเหมาะกับคาปูชิโน่ใช่ไหม
ใช่
ได้เลย
ทานนะครับง่ายมากเลยเทลงไป
คือเหมาะกับชีวิตเร่งด่วนมากเลยเนาะพี่ก้อง
ใช่ อันนี้แบบว่าง่ายๆแต่อร่อย
ง่ายๆแต่อร่อย
แล้วก็เติมน้ำร้อนลงไปครับ ของริต้าครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
อันนี้นะคะฝีมือของพี่ก้องเลยนะคะชงด้วยความรัก
อือฮึ
ใช้เวลาชงคาปูชิโน่แก้วนี้ไม่ถึง1 นาทีเลยนะคะ
17 วิ
เหมาะกับคน busy อย่างเรา แล้วนี่ดูมีฟองนมด้วย
เห็นไหม เซนกว่า
เฮ้ยทำไมมันมีฟองนมเยอะขนาดนี้
นี่ไงมันเป็นนมนำเข้าจากต่างประเทศเป็นสูตรพิเศษ อร่อยนะสิ
อร่อยมากค่ะลิต้าขอชงกาแฟให้พี่ก้องบ้างค่ะ
ไหนลองดูซิ
นี่ค่ะของพี่ก้องต้องตัวนี้เลยค่ะ NESCAFÉ GOLD Crema นะคะ
ทำไมรู้อ่ะ
รู้ค่ะ
รู้ใจนะเนี่ย
ทำไมร้านนี้ถึงเรียกว่า Nescafe Craft คะมันคราฟยังไงคะ
เนสกาแฟของเราเนี่ยนะครับตั้งแต่การปลูกจนมาถึงการเก็บทุกเมล็ดเนี่ยเราเก็บด้วยมือทีละเมล็ดพอเก็บมาปุ๊บก็ต้องคั่วในอุณหภูมิเป๊ะตามองศาที่เขากำหนดไว้
อ๋อ
ระยะเวลาที่คั่วจนถึงใส่ขวดมาให้ถึงพวกเรามันก็คราฟตั้งแต่การปลูกจนมาถึงมือ
อ๋อ อ๋อ
ผู้บริโภคทุกขั้นตอนเรียกว่าคราฟมากๆโอเค
เรียบร้อยแล้วค่ะ Nescafe Gold Crema
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
นี่คือเนสกาแฟโกเครมาฝีมือศรีริต้าเจนเซ่น
ทำด้วยความรักค่ะ
น่ารักที่สุดเลยต้องชิมแล้ว โอ้โหอยากให้คุณศรีริต้าไปชงกาแฟที่บ้านทุกวันอร่อยมากอ่ะ
ขอบคุณพี่ก้องนะคะที่ชงกาแฟสูตรพิเศษ Nescafe Gold Cappuccino ให้ต้านะคะ
ยินดีครับ
อร่อยมากค่ะ ดาวดาวดาวนี่แก้วพี่ก้อง Nescafe Gold Crema พูดก่อน
เนสกาแฟโกลด์เครมา ของพี่ก้องค่ะ ปากพี่ก้องนะคะ
ฝากพี่ก้องฝั่งนี้
นี่คือรอยจูบของพี่ก้อง เมาดูเมาอ่ะ โอ้เข้มข้น
นี่เราอยู่กันในร้านกาแฟของพี่ก้องนะคะพี่ก้องสหรัฐแน่นอนก็ต้องมีความละเอียดนะคะมีความพิถีพิถันนะคะอันนี้จะเป็นเพลงที่พี่ก้องชอบนี่อันนี้ก็เป็นหนังสือดนตรีนะคะ มันคือกีตาร์ของพี่ก้องแน่เลย ขนาดคนชงกาแฟยังหน้าตาดีเลยนะคะเป็นบาริสต้าเหรอคะ
ครับ ใช่ครับ
นี่เราถ่ายรายการริต้าลาเวนเดอร์
ริต้าลาเวนเดอร์
ไหนเมื่อกี้หนูขอพี่ต้าว่าอะไรนะคะพี่ต้าไม่ได้ยิน เอ้า มาเร็วมาเร็วถ่ายรูปกันสวยจังเลยน่ารักจังเลย พูดจ้าก่อนพูดจ้าขอบคุณค่ะ หอมมาก บดละเอียดมากปกติกาแฟที่เราเห็นเนี่ยจะไม่บดละเอียดใช่ไหมคะจะเป็นประมาณนี้แต่ว่า Nescafe Gold Crema เนี่ยละเอียดแบบสุดๆเลยเห็นไหมคะ ริต้าก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะมาสัมผัสความคราฟต์ในงาน Nescafe Gold ในครั้งต่อไปนะคะหรือว่าคุณสามารถที่จะสัมผัสความคราฟต์ของคุณได้ที่บ้านของคุณเองนะคะโดยการซื้อ Nescafe Gold เหมือนที่พี่ก้องชอบเมื่อกี้ค่ะ พี่ก้องคะถ้าเกิดอยากดูริต้าลาเวนเดอร์พี่ก้องต้องเข้าไปดูในไหนพี่ก้องรู้ปะคะ
เข้าไปที่ Facebook ของแพรวครับริต้าลาเวนเดอร์เจอเลย
อ๋อเหรอพี่ก้องเคยดูด้วยเหรอคะ
ดูประจำ
<laughs> แล้วถ้าเขาทาง YouTube อะ
ตี 4ใช่ไหมตี 4อ๋อไม่มีเวลา on air คือเปิดดูเมื่อไหร่ก็ได้
ใช
โอ่เค
ดูได้ตลอดเลย